สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับฝนพี่น้อง พ้อกับฝนผู้เก่ามื้อนี้ฝนสิพาพี่พาน้องมากินยำหอยแครงพี่น้องยำหอยแครงใส่ข้าวโพดพี่น้องนี่ เห็นบ่ฝนเอียงให้เบิ่ง ยำหอยแครงใส่ข้าวโพดใส่ บักม่วงพี่น้อง ยำแบบ เปรี้ยวๆ ผักแกล้มก็สิมีผักกาด ขาวพี่น้องนี่ ผักหยังผักผักกาดยอบ่ก็ผักกาดขาวบ่พี่น้องโอ้จะแม่นชื่อหยังดอกเอิ้นบ่ถูกพี่น้อง <laughs> ก็บักแตงกวาพี่น้องมา มากินยำแซ่บๆนำกันมื้อนี้คืออยากยำพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาแปลกๆไงเด้อพี่น้องเพราะว่ามันใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะก็เลย ใส่แนวคาดผมแบบออกในแนวคริสต์มาสหน่อยนึงพี่น้อง <laughs> มามามื้อนี้มาแซ่บๆนำฝนเด้อ ค่ะผู้ใดเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ฝนนำเด้อค่ะเพราะว่าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ มามื้อนี้พี่น้องมาแซ่บๆนำกันคืออยากยำพี่น้อง ยำหอยแครงนี่ใส่แครอทนำแม่พี่น้องแต่แซ่บคัก สดมาพี่น้องมา สดนำกันเด้อมื้อนี้คำใหญ่ๆแซ่บๆนำกัน ว่าสิใส่สุดแดงอยู่พี่น้องหาบ่ได้ก็เลยได้แนวคาดผมนี้พี่น้อง ใกล้คริสต์มาสแล้วเด้พี่น้องอากาศก็หนาวๆมาค่ะมาแซ่บๆนำกัน ยำใส่ข้าวโพดพี่น้อง อืม สมจวดดีขนาดพี่น้อง บักม่วง ส้มบักม่วง แต่ว่าแซ่บอยู่ เมนูมื้อนี้ก็ซื้อเพิ่นอีกแล้วพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเอง หลังเลิกงาน ไปตลาด เห็นยำคืออยาก มียำหอยแครงมาพี่น้อง มื้อนี้เป็นเมนูทานเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยเมนูกินเล่น เมนูแกงง่วนก็ ว่าเมนูแกงง่วนก็เอิ้นได้พี่น้อง เปรี้ยว อืมหอยแครง กับข้าวโพด พี่น้อง แซ่บๆนำกัน อืม ยำสองอย่างเหรอพี่น้องผักกาดขาวมาเลย อืม ต้นข้าวโพด โอ้ ตอนเช้าเดี๋ยวน้องเขาปากลมมาเลยนะ แซ่บ ปากยังนอกมันย่างบ่หล่อนมันพี่น้องอะ ย่างบ่หล่อน คันมีแมงกินนี่แสดงว่าผักธรรมชาติเลยพี่น้องนะ แสดงว่าผักปลอดสารคันมีแมงกินนะ อืม อืมนี่หรอมาหมูจำปังยังแปลงคันมีแมงกินจังซี่ ปลอดภัยพี่น้องหายห่วง ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมี แมงกินแล้วแมงกินได้คนก็ต้องกินได้พี่น้อง แซ่บน้ำกันอู แค่ละ อืม สดน้ำ อืม โอ้ยตาซื้อมากกว่าพี่น้องเลย แซ่บ ผมก็คืออยากอยู่ อืม ผักหนาหนาวสดดีดีพี่น้อง สดอ่อนผักหนาหนาวอากาศมันเย็น ทำไม่ย้ำกันแค่ มันเป็นน้องอยู่ไกลอยู่ไกลมากินน้ำฝนเด้อ ได้บักแตงมาสามหน่วยพี่น้อง แซ่บเลย ยำหอยแครงพี่น้อง ไม่ได้กินโดนนะ กินกะ ยำหอยแครงใส่ข้าวโพด ใส่ข้าวโพดใส่มะม่วง ใส่แครอทพี่น้อง แม่ง ปลอดสารพิษ แมงกินโอ้พี่น้อง มันจะแมง แมงกิน อืม พี่น้อง อืม เมนูจวดจานยามแลงพี่น้อง บรรยากาศอยู่ในห้องของเราพี่น้อง มืด มืดคือเก่า มาอันยามไหนก็มืดแล้วพี่น้องบ่ทันหน้าหนาว หน้าหนาวมืดแล้วพี่น้อง หมกม่วงสิแม่น้ำตกใหม่พี่น้อง เปรี้ยวจี๊ดเลย น้ำไผ่หมกม่วง ใช่ขึ้นต้นหอยแครง หอยแครงหอยแครงค่ะ โบมันอันใหญ่หลายมันแนมบ่เห็นพี่น้องเห็นบ่ ลูกสาวลูกสาวเลือกให้ อืมจับค่ะพี่น้องเมนูตัวจัดหลาย เมนู จีจัดก่อนนอนพี่น้อง แล้วพี่น้องมื้อนี้เป็นยังไงพาพี่พาน้องมากิน ยำหอยแครงใส่มะม่วงพี่น้องใส่มะม่วงใส่ข้าวโพด แซ่บคักพี่น้องเหลือแต่ตอนบักม่วงแล้วบัดนี้ น่าจะเป็นบักม่วงน้ำดอกไม้พี่น้องเปรี้ยวจี๊ดเลย กินตอนบักม่วงหลายก็ยันแล่นเข้าห้องน้ำพี่น้องเลย <laughs> ยานท้องเสียกินได้ซ้ำนี่ละพี่น้องนี่ละพาพี่พาน้องมากินยำมะม่วงพี่น้องเอ้ยยำหอยแครงใส่มะม่วงใส่ข้าวโพด โอ้ แซ่บคักพี่น้องมื้อนี้ เมนูยามค่ำเนาะ อากาศก็เย็นๆหนาวๆแต่ว่าคึดอยาก คึดอยากยำๆค่ะมื้อนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของฝนเด้อค่ะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ฝนนำเด้อเพราะว่าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของฝนเนาะค่ะเนาะ นะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บๆนี่ล่ะพี่น้องซ้ำนี่ล่ะ อิ่มแล้วบัดนี้กินบักม่วงก็กินหลายบ่ได้สิแล่นเข้าห้องน้ำมื้อนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ พ้อกับฝนคลิปหน้าเด้อสิพามากินแนวแซ่บๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ